สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง SANONG Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ Honda เราจะมารีวิว มัดไฟเวฟ100ครับ อันนี้ผมสั่งมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ก็สั่งมาในเว็บครับ ดีรถผมมามันมีอาการแบบ ไฟที่จานไฟอ่ะมันออกบ้างไม่ออกบ้างอ่ะผมก็เลยเช็คดูอ่ะมันจะมีสายไฟอยู่ แล้วก็เช็คดูว่าลองเอาแต่โครงอ่ะมันติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นที่อะไรพอดีรถผมมาจอดรถผมจอดไว้นาน น่าจะจอดไว้นานจัด แล้วก็เลยเอามาใส่แล้วก็เลยเอามาสตาร์ทดูแล้วไฟมัน ไม่ออกอ่ะ ผมก็ไปดูใน YouTube มาครับ มาบ้างอะไรบ้างเขาให้เช็คยังไงผมก็ลองเช็คดู รถผมไฟมันไม่ออกผมก็เลย จัดมาเลยเนี่ย มัดไฟเวฟ100นะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวร้านไหนในเว็บไหนผมจำไม่ได้ละ แต่ผมสั่งมาในช้อปปิ้งออนไลน์ราคาประมาณ500 บาทครับ500 กว่าบาทครับรวมส่ง นี่ จะประมาณนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแท้หรือว่าของเทียบนะแต่กล่องอ่ะมันเป็น Honda แปะ แต่ไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่าแต่ดูนะน่าจะเป็นของเทียบนะครับ500 กว่าบาทรวมส่ง นี่มันก็มีตัวนี้พวกเซนเซอร์มาให้ pulser เขาเรียก pulser เนี่ยของผมไม่รู้ว่ามันเสียหรือมันเสื่อมหรือมันอะไรหรือเปล่านะ ผมก็สั่งใหม่แม่งเลยจบๆเพราะว่าลองเช็คเนี่ยลองเอา สายพวกสายไฟเนี่ยลองจี้กับโครงดูนะมันติดบ้างไม่ติดบ้างผมจำไม่ได้ว่า เขาให้เช็คสายไหนนะ ไม่รู้ว่าน่าจะเส้นนี้หรือเปล่า ต้องลองไปหาดูผมเช็คแล้วมันออกบ้างไม่ออกบ้างอะไฟก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยนี่เลยสร้างมัดไฟมาเลย เนี่ย ก็ใหม่ๆเลยครับ ตัว pulser มันก็น่า ยกใส่ได้เลยครับ เป็นใช้จานไฟ ก็น่าจะสามารถใส่ได้เลยนะครับเนี่ยรูน็อตรูอะไรก็ เนี่ยมีอยู่เลย เดี๋ยวผมพาไปถ่าย เดี๋ยว EP หน้าผมพาไปถ่ายตอนใส่ตอนอะไรครับเราลองดูดิว่ามันจะเป็นที่ไฟหรือเปล่านะ ไม่แต่ผมเช็คอยู่แล้วนะพวกคอยไฟก็ถอดออกมาคือผมไม่ได้ต่อคอยไฟผมใช้เนี่ยเช็คเลยใต้โครงเลยครับว่ามันติดหรือมันจะไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วก็เช็คดูว่ามันมีไฟออกหรือเปล่า ก็คงไม่น่าจะเป็นที่อะไร <laughs> น่าจะเป็นที่ชุดนี้แหละ มันน่าจะเสื่อมสภาพอ่ะ มันเก่าจัด อันที่มันติดกับเครื่องผมอยู่ครับ มันเก่าจัด ก็เลยเบิกใหม่มาเลย เนี่ย ดูงานก็โอเคครับ งานเนียนเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ มีใส่กี่เส้น ก็ตามนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันมี สายไฟใส่อะไรเงี้ย นี่เป็นชุด ใส่เวฟ100นะครับ เวฟ100ตัวคาบู ตัวเวฟ110 S อะไรเงี้ย น่าจะใส่ได้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่า เนี่ย พันเซอร์ไอตัวมัดไฟไหม้เนี่ยมันเป็นไงอะไรเงี้ย ซื้อมา500กว่าบาท ก็ฝากติดตามด้วยกัน เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้ดูครับ คันนี้จะไปใส่ชาลีครับ โปรเจกต์ชาลี ชาลี ของเรานะครับ ชาลีเครื่องเวฟ100ครับ รอชมติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ